ก็น้องๆรู้หรือเปล่าว่าจะมีฉากจูบฉากจูบพี่ขอถามก่อนว่าใครจะรับบทเป็นคนจูบ
ผมเองครับ
dingdong ช่วยกันกดติดตามให้ถึงสองล้าน subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ มินตัน dingdong นะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะมินตันก็อยู่ที่บ้านเกิดของมินตันค่ะนั่นก็คือมุกดาหารนั่นเองนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่จะมาถ่าย เอ็ม วี ในโรงเรียนตัวเองค่ะทุกคนเป็นเพลงใหม่ของตัวเองด้วยงอพูดชื่อโรงเรียนเลยละกันโรงเรียนดงหลวงวิทยาค่ะชาว ดี ดับเบิลยู ดว นะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะเดี๋ยวมินตันไปขับรถไปถ่าย เอ็ม วี แบบไปกับหนูได้นะคะเออนี่จังนอกจากเราจะไปถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกที่โรงเรียนตัวเองแล้วนะคะไม่ได้ไปคนเดียวนะรอบเนี้ยเราพานักเรียนใหม่มาด้วยค่ะ <laughs> กำลังใส่ถุงเท้าเลย น่ารัก อ๋อถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บเดี๋ยวเรารอกองถ่ายก่อนนะคะทุกคนก็กองไม่ใหญ่นะคะกองน่ารักน่ารักถ้าหาก เอ็ม วี นี้ถึงร้อยล้านวิวนี่มินตันจะหา production ใหญ่ๆจัดให้เลยค่ะ <laughs> ขอให้ถึงด้วยเถิดสาธุตอนนี้นะคะก็ทีมงานของมินตันก็มาถึงแล้วนะคะนี่ทีมงานมินตันพี่ณเอกแอดมินเพจเบื่อผัวเบื่อเมียนะคะบอกเลยว่ามาเองเลยเป็น production ของมินตันนะคะไกลไหมพี่
เก้าชั่วโมง
เก้าชั่วโมงปวดไหมพี่
ใช่
<laughs> ทุกคนคะ เอ็ม วี เนี่ยจะเริ่มถ่ายใน ยี่สิบ นาทีนี้นะคะแต่ว่ามินตันยังไม่มีพระเอก เอ็ม วี เลยเดี๋ยวเราไปหาเด็กนักแสดงมาเล่น เอ็ม วี นะคะหากันสดๆตอนนี้เลยนะคะน่าจะเป็น เอ็ม วี เดียวที่หานักแสดงสดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาพระเอกกับพี่ก่อนพี่ยังไม่มีพระเอก เอ็ม วี เลยนี่ทุกคนคะอันนี้คือพระเอก เอ็ม วี ล็อตแรกของมินตันนะคะเดี๋ยวให้ผู้กำกับดูตัวก่อนนะคะว่าแบบผ่านไหมได้ไหมนะโอเคไปเดี๋ยวไปให้พี่เขาดูตัวมินตันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะว่าน้องเขาจะแบบว่าจะเขินกล้องมากแค่ไหนนะฮะ สวัสดีค่ะโอเคค่ะทุกคนผู้กำกับบอกว่าผ่านนะคะเดี๋ยวรอแบบแต่งหน้าทำผมนิดหน่อยเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะฮะนี่สายเปย์นะคะทุกคนบอกเลยว่าเปย์ชุดให้พระเอก เอ็ม วี นะคะได้แล้วค่ะทุกคนนี่ซื้อเสบียงไปด้วยปลาเส้นถุงโคตรใหญ่เลยกินหมดไหมนะวันนี้โดนไปพันกว่าบาทนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อ เอ็ม วี นะคะโอเคไปเดี๋ยวเรารีบกลับไปกันดีกว่าจะได้รีบไปถ่าย นี่นะคะเดี๋ยวเอาชุดไปให้น้องก่อน ไม่รู้ว่าใครใส่ตัวไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวอันนี้คือพี่ต้องบีบบทก่อนนะ ก็น้องๆรู้หรือเปล่าว่าจะมีฉากจูบฉากจูบ นี่จะต้องจูบกับอ่า อันนี้ชื่อแฮมแฮมนะ ต้องซ้อมก่อนนะไหวไหม
ไหวครับ
ไหว หน้าตาไหวครับนี่แบบ
ไหวครับ ไหวครับ
พี่ขอถามก่อนว่าใครจะรับบทเป็นคนจูบอ่าน้องแฮมแฮม
ผมเองครับ
ไอ้พูดหน่อยดิ
ผมเองครับ
ช้าอดเลยอ่ะ เห็นไหม เคยเคยไหมเคยเคยจูบไหม
ไม่เคยครับ
เอ้ยใช่เหรอ
เคยจูบแม่ครับ
ทุกคนคะดูหน้าน้องเขาไว้นะคะ นี่คือหนุ่มผู้ที่ยอมเสียสละจูบแรกเพื่อ เอ็ม วี ของมินตันนะคะ นี่
แต่แต่ว่าถ้าถึงฉากนั้นแล้วรบกวนด้วยนะคะ
จำ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เราไปเตรียมตัวเซตตัวไปพร้อมถ่ายกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปทุกคนคะคุณแม่มินตันมาเอาใจช่วยด้วยนะคะมาดู
เดี๋ยวจะให้น้องเขาลองเทสดูนะคะ
อ่ะเดินมาที่จุด mark หน่อยครับ
ทรงผม
สาวน่ารักว่ะ
เฮ้ยกับใครวะ
ไปคนเดียว
เพื่อนก็ไม่มาด้วยนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เฮ้ยสาวน่ารักว่ะ กูไม่ชอบว่ะ ชอบแบบนมโตๆอ่ะ พอได้ครับ
แค่นี้แหละ
อ๋อ
แค่นี้เองง่าย
แค่นี้เหรออ๋อ
เออเนี่ยแหละวันเนี้ย
ๆแต่ บิ๊กมาคอยดูด้วย
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้นะคะฝนเนี่ยกำลังจะตกนะคะ เราเลยต้องแบบพักก่อน
ใช่ แบบครึ้มมากเลยอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้จะถ่ายเสร็จหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็
นี่ก็ถึงฉากคิวของมินตันแล้วนะคะทุกคนมินตันจะต้องแบบว่า
ต้องไปเดินต้องไปรับ อ่ามาพร้อมยัง
พร้อมค่ะพี่
เดี๋ยวแพ้ตอนเดินเข้ามา น่ารักน่ารักเดินอ่ะเอียงตัวครับห้าสี่สามสองหนึ่ง action ผู้ชายเข้า
พี่คะรบกวนถือกล้องให้หน่อยค่ะ ทุกคนคะ นี่ก็มาถึงฉากที่เป็นไคลแม็กซ์ของพระเอก เอ็ม วี แล้วนะคะ แต่ว่าผู้กำกับอะขอเปลี่ยนบทนิดหน่อยนะคะ ก็คือแฮมแฮมเนี่ยจะปลื้มสองคนนี้เลย สุดท้ายแฮมแฮมนกอกหักนะคะ เพราะว่าสองคนนี้เขาชอบกันเอง <laughs> น่างงมากเลย ตอนสุดท้ายนะคะแฮมแฮมเนี่ยก็จะเห็นภาพบาดตากับทุกคน ก็คือผู้ชายสองคนนี้พระเอก เอ็ม วี นะคะ จูบกันเองค่ะ
The champions, my friend.
น้องไม่กล้าเล่นเลย
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทย
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม หนูไม่ใช่คนเจ้าชู้ ลองเปิดใจดู แล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่าเร็ม ใจไม่เข็มนะ รักเต็มเต็มแค่พี่คนเดียว
อันนั้นอันนั้นมันเป็นเหมือนเดินก้าวธรรมดาอย่างเงี้ยเราต้องใส่แบบตูดไปด้วยอย่างงี้
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี
เห็นปะ
เด็กพี่หนูก็เป็นได้
ที่คนเจ้าชู้ ลองเปิดใจดู แล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่าเล็ม ใจไม่เข็ม รักเต็มเต็มแค่พี่คนเดียวโอเค อันนี้มาต่อฉากที่ระเบียงนะคะ แบบว่าเราจะเก็บถ่ายหลายๆช็อตนะคะ หลายๆสถานที่
เธอน่ารักอีกแล้วนะ ว่าจะไม่หันไปมองละ ก็ภาพเธอมันติดมา อ่ะอ่ะอ่ะทำฉันละลาย หนูว่างนะ น่ารักด้วยป่ะ ช่วยมองตาหนูสักนิดหน่อยดี ไม่เกเรนะ หนูไม่ดื้อด้วยสิ มองอีกทีแล้วพี่จะติดใจ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็เปลี่ยนโลเต้นนะคะอันนี้แบบว่ากลางสนามบาสเลยนะ แบบมีน้องๆดูด้วยนะคะ แบบว่าเยอะมากเลย <laughs>
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม หนูไม่ใช่คนเจ้าชู้ ลองเปิดใจดู แล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่าเร็ม ใจไม่เข็มนะ รักเต็มเต็มแค่พี่คนเดียว เอาว่า
สภาพตอนนี้คือแบบว่าทั้งปวดตัวทั้งหิวข้าวทั้งปวดท้องทั้ง เมื่อยล้าทั้งง่วงนอนนะคะตอนนี้คือแบบเหมือนเคลื่อน error ถ่ายจนเย็นแล้วนะคะ ขอให้ได้ร้อยล้านวิวด้วยเถอะ สาธุ นี่คือเบื้องหลังกองถ่ายแก๊งเด็กดื้อนะฮะ นั่งหลบแดด ทุกคนคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นฉากอ้อนของน้องๆแต่ละคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไล่แต่ละคนทีละคนดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะอ้อนได้แบบไหน เดี๋ยวมาทดสอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใคร
สวัสดีค่ะ ชื่อไอติมนะคะ
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรัก
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ เดี๋ยวจะมาอ้อนให้ดูค่ะ
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อผักบุ้งค่ะ อ้อนไม่เป็นค่ะ หนูไม่เคยอ้อนใครเลย
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใคร
หนูไม่เป็น หนูไม่เคยอ้อนใคร
วันนี้วันนี้คุณต้องการอะไรบ้างฮะ
วันนี้ต้องการหมูกระทะ หมูกระทะ หมูกระทะอย่างเดียว หมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะเว้ย
เอาเข้าเพลงเข้าเพลง
รั่วแล้วนะ ไม่สวยแล้วนะ
น่ารักน่ารักน่ารักสนใจกล้องด้วย
หัวแตกนะวิ่งดีๆนะ
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ถ้าถ้าเต้นเราเลยก็ได้
กระโดดขยับขึ้นมา
เออไม่ไหวแล้วทุกคนทานหมดแล้ว กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝากติดตามเพลงใหม่มิตันด้วยนะคะ เออ
ให้กำลังใจมินตันด้วยนะคะ
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม